นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กันใน ไอ ดี นี้กันอีกแล้วนะครับ ตู้สิบเพชรก็เข้ามา ถามว่าผมเปิดไหม ผมก็บอกเลยว่าเปิดนะครับ ไป ไม่ว่าตู้บังคับเปิดนะ ให้ผมอยากดูแอนิเมชันเหมือนกัน มันต้องทองอยู่แล้วนะ ตูม ยังไม่เคยอะ แยกอะ ไม่เคยเห็นอย่างนี้หรอก อะไรมีธงดำด้วยเนี่ย อะไรเนี่ย ผมมีระบบสั่นด้วย เฮ้ย ไม่มีสักตัว อะไรเนี่ย ปิดระบบสั่นก่อนเลย อะไรเนี่ย เอ้า โอ้ เอ้า มันปิดระบบสั่นยังไงอะ ไปกันต่อดิครับ รออะไรอะ เหมือนเดิม อย่างสั่นต้องกดข้ามป่ะ ถึงจะไม่สั่นอะ แต่ผมมีหมดแล้วไง ได้รอบละห้าร้อยอะ ถ้ามีหมดแล้วก็รอบละห้าร้อย ถ้าไม่มีก็ นับไปอะ มีไหมเนี่ย โอ้เหมือนเดิมเลย สั่น มึงไม่ฟัง เออ เออ มีหมดแล้ว ตัวไหนผมยังไม่มีวะ ไอดีเนี่ย ก็มีหมดแล้วอะที่ แดงล้วน มีหมด ทุกตัว ที่เปิดออกมา เอ้า ไอ้ผมยังไม่ได้เลือกร้อยอีกเหรอเนี่ย เลือกร้อยแล้วอะอะไรเนี่ย เทียวโกโร่ ผมยังมีไม่มีครบอีกเหรอเนี่ย ตอนแรกผมอยากให้แบบว่าตัวแบบ เขาเรียกว่าไงนะ ไอตัวโซออนมา ไอตัวอะไรสิ ไอวิ่งเขียวอะ มันก็เป็นตัวฟรีนะผมว่า เดี๋ยวมันน่าจะต้องเข้าตัวสิบเพชรแหละ แต่ว่ามันบันไดนี่คือแบบว่า เอามาแบบเอาเพชรเราจนวินาทีสุดท้ายนะ คือเขาแบบ ไม่ปล่อยเราไปง่ายๆไง โอ้ย แต่ผมมีเพชรพออยู่แล้วไงผมก็เก็บยาวอ่ะ แต่ว่ามีเลทออกแค่ไม่กี่ตัวนะโอ้ยผมยังผมไม่มีไลโซเนี่ย ยังไม่มีแต่ไม่ครบร้อย ไม่ต้องออกมาก็ได้นะไม่ได้ทำซับอีกแล้วนะ โคล่ามันดีอีก โอ้โหเป็นภาพที่แบบว่าหาดูได้โคตรยากบอกเลยสมบัติทอมเต็มอย่างเงี้ย แบบ ภาพที่หาแทบไม่เจออะ เปิดเอ็กเหรอไม่มีอะดิ ภาพอย่างเงี้ย ฝันอยู่อะดิให้มีอะ โอ้โห ตู้แบบต้องเปิดอะ ใช้คำว่าต้องเลย ไม่ว่าจะฟูลแค่ไหนหรือว่าไอดีกาแค่ไหนก็ต้องเปิดนะ เอ็กเดผมก็ร้อยไปแล้วโหแถมตู้นี้มีเอ็กเดด้วยทุกคนต้องเปิดนะ อือหือ โอ้โหเอ็กเด เปิดยังไงก็สี่ดาวอะดิ ดูดิ ได้รอบละห้าร้อยอิ่มอิ่มอะโคล่าอิ่มอิ่มอะ ป่ะ โอ้โหโคตรอิ่ม อิ่มหนำสำราญอะ โอ้โหได้คุณสันด้วยคุณสันล่าง <laughs> ล่างล่างกากเกียนเคียวโปเต้อะ โอ้แต่เห็นธงแดงหมดแล้วมันอุ่นมันแบบ มันอุ่นจริงๆอุ่นใจจริงๆหรือเก้า ใครจะเปิดก็แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำว่าให้เปิดหมดเลยนะครับ ตู้แบบ ต้องเปิดอะดิ เนี่ยต้องทำ overboost อยู่แล้วอะ แล้วยิ่งตัวละครสี่ดาวเนี่ยอนาคตมันใช้เยอะนะครับ ให้ไปดูซับนะ โอ้โหแน่นๆนะดิโหล่าผมอะ โอ้โหแดงล้วนสวยสวย นี่ห้าโอ้ย อือหือนิ่มนิ่ม นิ่ม นิ่ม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  โคซันผมยังไม่ได้เปิดนะสักรอบหนึ่ง ผมรอแบบ รออะไรนะ รอตู้ฟรีอะออก แต่ยังไม่ออกเลยจนถึงวันนี้ โอ้ยเบอร์เจนนี่มันตัวฟรีด้วยเนี่ย นี่มันตัวรีเจน เรียบร้อยหมดตัว แต้มห้าสิบแรกอะไรได้บ้างเนี่ย อืมได้อันนี้ได้ อ๋อนี่ตู้หมดแล้วปะอ๋อยังอยู่เหลือเหลือตู้นี้ อ๋อ ไม่เป็นไรเอาเลย จะมาดูผลประกอบการกันดีกว่า โอ้โหหมื่นสองไอ้ดีแน่นๆน่ะ โห โหคำบูตันนี่อีกหลายตัวเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำนี่ด้วยเนี่ยตัวนี้ผมจะทำบูตันแน่นอน นะครับตัวนี้จะทำบูตันเป็นซับได้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปแลกโคล่าก่อนเนี่ยดูดิตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าถ้าสมมติว่าจากบูทสองไปใช่ไหม ถ้าผมจะไม่สนใจพวกไอ้สองสามดาวแล้วเพราะว่ามันมัน มันแบบว่า เดี๋ยวมันเขาเรียกว่าไงมันใช้น้อยอ่ะใช้ร้อยเองอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรมากดไปลงไปลุง อืม เดี๋ยวผมต้องไปแลกอันนี้อีกอืมฮึ ใช่ก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันถ้าสมมติว่า เนี่ยที่จริงผม แอบแอบหวังนะว่าให้ไอตัวไอเนี้ยมามาตู้เนี่ย จะได้มาทำสีเขียวได้ อยู่ไหนเออคิงผม เอ็กอ๋อ นี่ไง จริงๆผมก็อยากทำเหมือนกันนะครับเนี่ยสมมติว่าจะทำใช่ไหมเนี่ยมันใช้ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ซึ่งตอนนี้ผมทำบูตตันได้ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม หนึ่งสองสามหกห้า ถ้าอยากทำสี่ดาวบูสตันแบบตั้งแต่แรกเลย เอ๊ะมันผิดอัน ดูคิดเอาไว้นะ สามสี่เจ็ดห้า ได้เกือบสี่ตัวได้สามตัว อืม ตีไปตัวสามพันห้าแหละ เอ่อตอนนี้ผมกำลังทำซับแดงอยู่ เป็นโซออนอันนี้ทำไว้ก่อน เดี๋ยวในอนาคตไอ้ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนแหละ อันนี้ไว้ทำซับโซออนนี้ได้ร้อยหกสิบแปดจุดแปดซับโซออน โลกใหม่ใช่ไหม อ่าโซออนโลกใหม่เกตเตอร์นะครับอันนี้ทำไว้ก่อนเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวตัวพวกเนี้ยผมไอเนี้ยผมขาดอีกนิดนึง ต้องเอาไปเล่นนะ เนี่ย แล้วก็มายัดบูตตันสองพันเจ็ดอืม อันนี้พร้อมหมดแล้ว เราก็ขาดแค่ไอ้นี่เลยครับ แค่สองร้อยอ่ะ ซึ่งมันเยอะมากครับผม งั้นเราก็ต้อง ไปไต่นะ ไปไต่ติดท็อปร้อย อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวนะ ในซับล่างๆอันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวไอ้หกตัวเนี้ยมันจะตันหมดนะครับ แล้วก็มอโก้เหมือนกันมอโก้นี่ก็กำลังวิ่งเอ้ยก็ไม่ใช่ดิกำลังฟาร์มเศษอย่างบ้าคลั่งนะ นี่มอโก้นี่ก็น่าเอาไปเล่นอีกเออ ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะโซออนโลกใหม่น่าจะ ตันนะของผมอะ น่าจะร้อยเจ็ดสิบสี่อะ จริงๆมันตันร้อยเจ็ดสิบแปดเพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ย อาจจะตันแต่ว่า แต่สามตัวนี้อาจจะยังไม่ตันนะ อาจจะได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่ ว่างไปแต่ว่าไอ้หกตัวเนี้ยผมจะตัน อาจต้องรอฟาร์มไปเรื่อยๆมันได้ตั้งสี่ตัว เดี๋ยวถ้าผมทำตัวนั้นเสร็จผมอาจจะมาทำคิงต่อคิงวิ่งนะครับ อ่า โอ้ยไม่ได้ไต่เลยอะ โอ้ได้เพชรด้วยเพชรฟรีหนึ่งเพชร โอเคทุกคนสำหรับนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับ ในนี้เปิดตู้สิบเพชรลั่นๆนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนเปิดเลยนะมีเพชรเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะเอาให้แบบว่าหมดตูดไปเลยนะครับ เพราะมันต้องใช้เยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะดีเก่าดีใหม่หรือมีโคล่าอยู่แล้วก็ควรจะมีมากกว่านั้นอีกนะเพราะว่า มันไม่ได้ใช้แค่แบบ นิดเดียวอ่ะ อันนี้ผม overboost เก้าสิบสอง เก้าสิบสามผมยังใช้เยอะเลยนะครับถ้าคุณอยากทำ overboost แบบหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยก็ก็ควรทำนะสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็ ต้องไปแลกอีก เนี่ย อืม ค่อยฟาร์มมันเดี๋ยวทำภารกิจด้วยโอเคทุกคนทางนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ